สวัสดีครับ อ่าวันนี้จะปามาแอว อ่ากาด บ้านเวียงกาดติดเนาะเป็นห้องกาดติดนะครับ อ่านี่ฮะก็ยังเลี้ยวรถเข้าไปทางนี้นะครับ จะถึงแล้วครับ ผมเป็นห้องว่ากาดติดแต่ก่อนเป็นห้องว่ากาดงัวนะครับเนอะ อ่ากาดงัวกาดบ้านเวียงว่ะ อ่าเพิ่นจะเปิดกันวัดติดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านไปพอไปแอวบรรยากาศ ของกาดติดกาดงัวเก่านะครับแต่ก่อนเป็นห้องกาดงัวนะครับนี่ กาดเวียงบ้านเวียงกาดเวียงหนองล่องหรือเปล่าใจ <laughs> กาดติดนะฮะแต่อยู่ตรงอำเภอหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับเขาก่อนผมก็เคยไลฟ์สดท่านได้พอได้ชมกันละเนาะมาแอวด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมาหาซื้อซื้อปลาเป้าหมายนะครับ ซื้อปลาไปปล่อยเห็นหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับประตูเข้าอ่ะ ครับคนคึกคักนะครับนะ จับจ่ายใช้สอยนะครับ ขายของทุกชนิดนะครับ ของกินของใช้ของเนี่ยพืชผักพันไม้ปลูกเดี๋ยวเอาไปปลูกนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะหาที่จอดรถก่อนนะครับ นี่ครับแต่ก่อนเป็นห้องกาดงัว นะฮะ นัดซื้อขายกันที่ตลาดกาดติดแห่งนี้นะครับเนาะ มีงัวอยู่นะครับ ควายกระบือกระบือภาษาไทยห้องกระบือเนาะ ทาง เหนือบนห้องควายนะฮะ จะกิน ข้าวมาเจ้าลำล้ำลาบกาซากาต้องที่นี่เนาะ เอ่ออันนี้ ไส้ย่างจิ้นจางนะครับเนาะ อยากกินของลำลำของทางเหนือโดยเฉพาะลาบกาซากานะครับ เออสั่งไปกินบ้านก็ได้ นะครับอืม ลาบยายลิ้น อ่ายาบอะไรยายลิ้นต้นโพ ขายตั้งแต่สามสิบบาทขึ้นไปเนาะสุดยอดเลยบ่ เอาขมๆก็ได้เนาะ มือหนึ่ง <laughs> มือหนึ่งของบ้านเวียงเอาโอเคขายรถจักรยานนะครับ มือสอง ครับ จักรยานรถถีบ ไม่ก็มีมือสองก็มีนะครับ ครับเครื่องไม้เครื่องมือ ทางการเกษตร เลือกเอาได้เลยนะครับสนใจ
ก็จะเปลี่ยนโรงงานจะเปลี่ยนเป็นจีน
มีพระ ผมจะเปิดไปถึงพุทธนะครับ ประมาณเที่ยงวันนะฮะ เที่ยงวันนะครับ เปิดตั้งแต่ห้าโมงหกโมงเช้ามาละนะ อยากจะซื้อหวยกับนี้ครับ ผักรากไม้มะม่วง กิโลสามสิบห้าสามโลร้อยนะครับ แผนกผลไม้เงาะกิโลละสี่สิบบาทมะม่วง ครับผม นี่ครับผมเนาะ แตงไทยแตงไทย
แตงไทยแตงไทยครับ
ไม่ใช่แตง
ไม่ใช่แตงเมืองนะ
<laughs> เอามาจากไหนนี่ปลูกเองนะ
สับปะตองครับผม
สับปะรดปลูกเองนะครับ โอเค โอ้มีขายอยู่ด้วยนะครับผมเคยเลยเอามาจากสวน
แตงไทยครับ
แตงไทยไม่ใช่แตง
สวยเลยแล้วเหลืองหอยเลย
เอาเรื่องเลย
ก็เมืองมันมาซื้อหมอ
<laughs> แตงไทยนะอู้
เป็นแตงไทยเหรอ
เอออู้ไทยอ่ะต้องอู้ไทย แตงไทยครับแตงไทยแต่ปลูกสันปะตองนะคนพ่อค้าสันปะตองก็ว่ากันเลย <laughs> เออ
ไหนครับผม
อ่าหมอนทองสองร้อยอันนี้ชะนีแหละ
ครับพี่น้องอย่าไปนวดแรง
สี่สิบเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับชะนี สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ จากโครงการหลวงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ อินทนนท์
อินทนนท์
อ่าอินทนนท์โอเคครับขอบคุณครับมาจากอินทนนท์นะครับเนาะ เสื้อผ้า เลอะเยอะแยะนะ นี่แผงใหญ่เลย มันผูกมันฮือออกแล้วครับ แผงรองเท้านะครับเนี่ย รองเท้าเยอะแยะ เลอะปัดเต๋ออ่ะ โอ้แผนกนี่ ทองครับทอง ตู้ทองเคลื่อนที่ มีเรื่องแหวน ปงคามมีไหมครับพี่ ปงคาม ไม่ได้มาเนาะ ครับ เลยปงคามผมหายไป
นะมันเรียกของแท้เก็บไว้มันต้องใส่ของแท้
<laughs> นี่ยัง
บ่กล้าใส่แล้ว
เออ
บ่ใช่เนี่ยตัวตัวหาย
ดูหายเนาะแปลงด้วยนะครับ
ใส่งามใส่โชว์ใส่
ใส่อีเนาะใส่งามใส่โชว์นะครับเนี่ยมาเลือกเอาครับของงามๆทั้งนั้นนะครับนี่เนาะ ราคามันถึงแพงเป็นอย่างนะครับเนาะเขาสอบใส่สยัง
ใส่
วันนี้ได้อย่าง
เกรดดี
ให้แหวนครับ
ไม่แหวนเนาะ <laughs> โอเคโอเค
ประมาณสาม
เออมันสาว ทาง อาหารการกินพ่องครับเนาะ นี่กระเทียมแป้ง กิโล กิโลเท่าไรแล้วครับกระเทียม
เตรียมร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเนาะเออนี่ฮะ เป็นราคาเนี่ยฮะ เออแคบหมูเพิ่นเฮาว่าแคบหมูทางเหนือเฮา มะนาวบ่มีแล้วนะมาเดี๋ยวนี้แต่แม่
มะนาวแก้นไปย่อยเจ้า
<laughs> แปลงเห็นนะ เออดูเนี่ยมะนาวเขียมเด้อปีนี้นะอันนั่นนั่นขายแกนได้ไหมนะ
สามแก้นห้า
สามแกนห้าอยู่เนาะขนาดนี้นะครับนี่ก็แกนมันใหญ่
สิบห้าบาท
ครับสิบห้าบาทแถมน้อยให้แกนเป็นซาวนะผมว่านะ เออครับมันแรงมันไปที่บ้านเหมือนกันที่บ้านผมปลูก ผมปลูกกับแกนบางอีนี่ยังบ่กล้าเก็บกินเถอะ <laughs> มันแปลง <laughs> อืม อันนี้อันนี้ไม่เกี้ยไม่เกี้ย ไม่เกี้ยไม่สนนะครับ แผนกไม่สน นะ อันนี้ทางนี้เนาะ จีนกับมี แต่ตอนนี้ผมกำลัง ซ่องหาน้ำมันงาอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เออน่าสนใจนะนกยังแม่
นกเขาเจ้า
นกเขา
เล่มเล่มนี่นกช่อม
นกซ่อมเนาะ นกเขาไม่ใช่นกเราโอ้ปลาหลิมนะปลาช่อน เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เขียดจ้าอันนี้อะไรอย่างนี้แม่
จักจัน
จักจ้าจักจันเนาะยังยังมันทำเป็นตัวได้เนาะอ่าครับเนาะ โอเค ครับตั้งอาหารการกินนี่ก็คึกคักอยู่นะครับคึกคักคึกคัก
ของกำลังดังนะเมลอนเลยนะ
อืม
สื่อเขายี่ใจเลยไง
เอออันนี้อันนี้ปลาร้าปลาร้า มีมีปลาห้ากระดีก่อน
ฮะ
ปลากระดีมีก่อน
นี่ครับเนี่ย
อ๋อนะครับเนาะปลากระดี
ปลากระดีเนี่ย
นี่จะไปตำน้ำพริกอันไหนเหรอ เจียวบอง <laughs> กิโลเจ็ดสิบอีก อ่าเอาผมจะซื้อไว้กินตำน้ำพริกเจียวบองเออเนาะ กิโลเอาครึ่งโลสามห้าครับผม
ปลากระดี
อืมปลากระดี ส่วนมากบ้านเขาจะกินปลาน้อยอันนี้นะ
แม่นแม่น
ยังเผื่ออยู่เนาะเออโอ้อีกอะ
ดี
ใจดี
ดีอู้ดี
อูรีอูม่วน <laughs> สาวหุม เออ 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 เออเหรอ <laughs> โอเค อ่ะปลาห้าก็ได้ละนะครับ เออแต่นี่จะ คึกคัก อาหารการกินนี่นะครับเนาะ คึกคักคึกคัก อาหารการกิน อย่างต่างๆนะครับ คึกคักคึกคัก เออ อันนี้เตานะกำลังมาปะนี่เฮ้ยนะเตา
เอาสี่ เอาสี่งอก เอาสี่งอกแล้วก็
ยำเตา
แบ่งเป็นสองตี
อืมนี่นี่เตาเตาเป็นห้อง
มีตั้งยอยก่อน
สาลายสาลายนะครับ
อ้าวเพิ่งก็มีละ
นี่พักพื้นเมือง พักอย่างเนาะนี่
ขวางค่ะ
ขี้ขวางเนาะมันขี้ขวางขี้ส้มนี่เหมือนกันเนาะ
เจ้า
ขี้ส้มนี่หำยังกะ
เจ้า
อันนี้แกงใส่ปลาแห้งนะครับเนาะขี้ขวางเออขอบคุณเนี่ยปลาน้อย โอ้ปลาน้อยหอยป่อ
ปลาน้อยเจ้าหอยเจ้าอันนี้ปลาเสียบ
เออปลาน้อยหอย ปลาเสียปลา
อร่อยมากๆเลยเนี่ยทำสำเร็จรูปเลย
เนาะ ครับผมแกง
แกงแล้วกับทิ้งแล้ว
เออเออนะฮะอ่าแผนก <laughs> ต้องต่ำก่อนนะครับเนี่ยแผนกปูแผนกปลา เออนะครับคึกคักครับคึกคัก นี่กุ้ง กุ้งฝอย ขายถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับเนาะโอ้ นะ กุ้งฝอย มาลอยน้ำตื้นนะฮะคึกคักครับแถวนี้อ่า อาหารการกินหน่อไม้ ปลาเออเออนะครับคึกคักคึกคักคึกคักม่วน อืม นี่ปลาน้อย
ปลากระจีนค่ะ
อันนี้อย่างปลาปลาจอมกะ
ปลากระจีนเจ้า
เออ
หมอแล้วนี่เป็นปลาตัวน้อย
อืมอ๋อปลานี่อยู่ในไหเนาะ <laughs> อ่าครับเนี่ยต่อไป เออคึกคักครับบริเวณนี้นะฮะ ไม้ครับหน่อไม้หน่อหวาน โลหกสิบ โอเคเอาซื้อกันซื้อกัน เออหน่อไม้หน้าแล้ง <laughs> อ่าต่อกันยิงกันเอาไปครับไป นี่แผนกนี้ทะเลก็มีครับปลาหมึก เออแผนกทะเลโอ้โห โอ้นี่ปลานิล ปลานิลปลานิล อันนี้เป็นเอาไปแง่ใดเนี่ย
เปิ้นเอาไป เอาไปเอาไป เอาไปเกี่ยวเอาไปหมกอะ
อ๋อหมกเนาะพวกขี้ปลานิลไส้ปลานิลนะครับ อ่าไปครับ โอ้คือคักคือคัก กบกบกบอ่ากบครับ นี่นี่ตัวม่อนตัวไหมเนอะ ตัวม่อนตัวไหม อ่านี่แมงจอนไผ่สอนมันตีนนะ ปูแผนกปู ปูม้าปูทะเล นี่เป็นห้องดอกแค ดอกแคแคอย่างก็แค่นาแค่ขาวแค่นานะครับเนาะเออเออ
แค่ขาว
ออกขมๆนะฮะเอาไปลวกไปยำ ดอกมะลิก็มี อันนี้ก็นี่เป็นห้องผักผักหมอ่าอันนี้เนาะ
เม็ดมะขาม
เม็ดโอ้เม็ดมะขาม
เจ้าอันนี้เม็ดใหญ่
เม็ดมะขามคั่วนะมะขามใหญ่เนาะเดียวเนาะโอเคครับผม และกุ้งครับ สดๆเลย
เป็นกุ้งที่บ้านเลี้ยงเองนะ
เอาเลี้ยงเองครับ
ค่ะ
ที่ไหนบ้านเรา
อ่าที่บ้านเราเลี้ยงมาได้บ่ออยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้อยู่แปดริ้วปุ่นอ่ะ
ค่ะอยู่บางปะกง
บางปะกงโอ้มาจากบางปะกงนะ ตังตังเหนือนี่บ่ได้เนาะเลี้ยงบ่ได้
ค่ะน้ำมันจืดเกินตอนนี้จะเป็นน้ำกร่อยหมด
อ๋อน้ำมันนะฮะ ครับครับผมครับผมโอเคครับนี่มาไกลเหมือนกันเนาะครับเนาะ ผักนะครับแผนกผัก อ่าอ่าเป็นหุ้มกันอยู่นี่เป็นง่ายอย่างนี้ พอกันเนาะ อ๋อ
เวลานั้นมันกิโล
ขนมเส้นขนมเส้น ขนมจีน
เที่ยไปไหน
โอ้ขายดีไว้หน้าฮ้อนเนาะครับอ่าขนมจีนขนมจีน
เอาไหนเนาะ
ของเหนียวแผนกหนังเนาะอันนี้หนังหนังวัวหนังควายไหม
หนังควายเจ้า
หนังควายเนาะ
ควายจี
นี่ฮะ หนังเอาไปจีเอาไปมักเอาไปต้มเอาไปขูด
อันนี้อันนี้เอาไปตุ๊บตุ๊บกินได้เลยไปเผาเผาแล้วก็ตุ๊บกิน
แกง อ๋อ อ๋อกินได้เลยครับนี่
เอาไปเผาเผาเผาแล้วก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บกินที่เพื่อแก้มเหล้าน่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้เอาไปแยกกินคือ
มักเกียละเอออันนี้นี่ต้มแล้วเนาะ
อันนี้ต้มแล้ว
โอ
อันนี้คือเอาไปประกอบอาหารได้เลยไปยำได้เลย
้ ครับนี่ต้มแล้วเอ อเนาะเอาไปแกงใช้ผักขี้เหล็ก
อันนั้นเป็นหางมัน
เป็นหางนะฮะส่วนมากเป็นหนังหนัง
หนังควาย
หนังควายนะครับ
ถ้าหนังวัวเผายังได้มันบาง
โอเคส่วนมากจะเป็นหนังควายเนาะเอาละครับผม
หนังวัวเป็นหนังกรอบ
ครับขอบคุณครับผมเอออ่ะอ่ะดูต่อไปนะครับนี่อาหารการกินครับปลาดุกปิ้ง อ่า นะฮะคึกคักครับกาดบ้านเวียง กาดงัวเนาะ อาหารการกินนี่คึกคักเป็นธรรมดาครับผม คนเฮาอยู่ อ่ากินเป็นไง <laughs> เออนะฮะอ่ะซื้อซื้อซื้อ นี่อันนี้ควายควายนึ่งเนาะ แม่นก่อน
ควายนึ่งอ่ะ
อ่าเนี่ยเนื้อควายนึ่งนะครับจิ้มน้ำพริกข่า
น้ำพริกข่า
ใช่น้ำพริกข่าสุดยอด
จิ้มมันก็ตึงลำละ
เออเปิ้นเปิ้นมักเครื่องแล้วแม่นก่อน
เจ้า
อืมมักเครื่องเรียบร้อยเนาะ แต่คนเฒ่านี่ลำบากหน่อยนะ <laughs>
คนเฒ่านี่ แล้วเนาะ คนเฒ่านี่ก็เอาไปตำ
โอ้ตำกันเนาะคนเฒ่าจะกินนี่ตำกันนะฮะนะโอเค
ซอยซอยแล้วก็ตำตำแล้วมัน
อืมอืมโอเคครับผมอ่า ขายเป็นกิโลกะ
เม็ดละหกสิบบาท
เออแล้วแต่เม็ดเม็ดอะไรก็
ขีดละหกสิบกิโล
ขีดหกสิบโอ้กิโลหกร้อยนะครับ อันนี้นะฮะอ๋อ อันนี้ลุ่มซื้ออย่างกันนี่อ๋อพวกจีนทอดนะฮะ ร้านเครปญี่ปุ่นเนี่ยนี่ ของประเทศนอกก็มีขาย <laughs> ของญี่ปุ่น <laughs> ชื่อมันนะครับเออโอเคครับครับครับขอบคุณครับ ปลาเลี้ยงในตู้กระจกปลา งามๆทั้งนั้นนะฮะเออก็เอาเลือกเอาได้เลย จะได้ปลาบึกเนาะพี่มันแบบ เออปลาบึกไปเลี้ยงในบ่อสักหน่อยบ่ได้ มันไปกับจัดขยะได้ปลาบึก
กระเป๋าใส่โทรศัพท์สามสิบเก้า
เออพวกโต๊ะพวกตู้พวก
บาทเหลือสิบ บาทแรงซักผ้าอย่างดีจากราคาสิบห้าบาทเหลือ
ตู้กับข้าวนะครับเนาะอยากได้
ได้อย่างครับจากวันม้าเลยนะครับอันนี้ของวัน
สิบบาท สินค้าจากมังกรแฟร์ถูก
เออ
ม้านะครับฝั่งนี้ของ
แน่นอนมังกร
เออของบัน
วันม้า
แฟร์มังกร
ม้าเลย
ราคาถูกมากเลย
แฟร์ชื่อนี้คุณมั่นใจได้
ราคาถูกมาก สินค้าจากบันม้า บันม้าละปูนเขาเนี่ยแหละครับ
ประมาณนี้เลย
อ๋อซื้อเครื่องมือ <laughs> โอ้นึกว่าไข่ เจ้ามูเดียวกันวะนี่ อ่าเพื่อนครับเออเพื่อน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 มาซื้อของ ได้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างไป อ๋อเครื่องเป่าไปเป่าอย่างเป่าเป่าตัวเองก็เป่าอย่าง <laughs> เออเป่า
มังกรแฟร์
เออ
มังกรแฟร์มังกรแฟร์ ศูนย์รวมสรรพสินค้าราคาโรงงานถูกกว่าที่ท่านคิด
เออ นี่ครับศูนย์รวมก่อนฟ้าเอามาเลือกเอาที่นี่ได้เลยนะครับ
แวะเข้ามาสิครับ แวะเข้ามาชมมหกรรมสินค้ามังกรแฟร์แล้วคุณจะตื่นตาตื่นใจเพราะสินค้าของเรามีตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง
นี่ฮะอันนี้ครับ
เอาด้านหน้าแถวหน้าหยิบใส่ตะกร้ากันเลยครับท่านทุกอย่างสิบบาทสิบบาท
นี่ครับ พันไม้นะฮะ เดี๋ยวพันอย่าง พืชชนิดใด มีหมดแล้วครับเนาะเออ นี่ครับมังคุดก็มีลองกองก็มี ทุเรียนก็มีเดี๋ยวนี้มันปลูกได้อ่าทั่ว ทุกภาคนะฮะทุเรียนนะฮะทุเรียนหมอนทอง ครับมาถึง สถานที่ขายปลาแล้วเนาะผมผมสั่งปลาบึกไว้กับปลาตะเพียนนะครับนี่จะเอาไปลงบ่อนะฮะวันนี้วันนี้ปลาบึกได้มีหรอ บ่ได้อีกละ
มันได้มา
โอ้ยบ่ได้เอามา
ป่าอื่นก็ได้แล้วป่าเพียป่าเพีย
เออปลาบึกบ่ได้มาเห็นแล้วเอามีตะเพียนก็
ตะเพียนมีแหละถูกแล้ว
อ๋อตะเพียนเหลือถุงเดียวโอเคครับครับผิดหวังละ <laughs> วันนี้ว่าจะมาเอาปลาบึกไปปล่อยเออมีปลาเพียตัวเป็นทองนครนายกพันป่า
ไม่น้อย
กบก็มีครับตัวละบาทกึ่งเออไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ลูกปลาตะเพียนปลาเพี้ยวันนี้ เอ่อบ่ได้ปลาบึกสักกำนะครับเนาะเอาละ ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อปลาบึกครึ่งปลากินพืชปลากินตะไคร่น้ำไปทำความสะอาด อ่าสระอยู่ที่บ้านนะครับ อืม
อ๋อปลาสวาย
เอาละครับสามอย่างวันนี้เอาสามอย่าง
สามอย่าง น่าจะเอาสี่ห้าอย่างนะวะ
เออ <laughs> เดี๋ยวก่อนมันซะว่าไง เนี่ยวันนี้ก็ได้ปลาตะเพียน ปลาเพี้ยปลากานะครับเป็นห้องเราจะเมืองเป็นห้องปลากานะครับแล้วก็ปลายี่สก นะครับ
เศรษฐีเหรียญทองอยู่ลพบุรี
ฮะ ลพบุรีเนาะเศรษฐีเรือนทอง
ครับ
มีเบอร์โทรก่อนนี่
แล้วด้วยอย่าง
เศรษฐีเรือนทองนะเขาเขาหน้าออนป่าบึ้งให้ผมกันนะ
ครับศูนย์แปดเก้า
เออศูนย์แปดเก้า
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
แปดสี่สามหนึ่ง
แปดสี่สามหนึ่งโอเคเนาะโอเคครับเนี่ยติดต่อได้พยาอยากได้พันป่าเนาะ
ครับ ไม่ยังไง
ครับโอเคครับผม <laughs> อาคู่อาคู่ถ่ายรูปปลาไปลงเฟซลง ยูทูบ <laughs> เหรอเอารูปคนนะโอเคครับวันนี้ปลามาแอลกาดบ้านเวียงนะครับเนาะ วันนี้ก็ เออนะครับมาเที่ยวมาแอลตลาดบ้านเวียงก็มาสิ้นสุดที่ เป็นขายปลานะครับขายลูกปลาเนาะนะครับคงจะเอาไว้ตัวอี้กันนะครับเนาะปลาทัวร์ไปแอลกาดบ้านเวียงวันนี้ครับคุณครับที่ติดตามรับชมครูพยนต์ channel นะครับเนาะ ปะกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อโชคดีมีใจกับทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
คือห้างสองบ้าน ใน